นี่ตี 10,500 กว่าคนนะครับอ่ะ คือต้องบอกว่า วันที่20กรกฎาคมนี้จะครบตามคำทำนายคืออายุ30ปีนะครับ20กรกฎาคมนี้อาจารย์จะ30อาจารย์ไปบอกปู่ว่าขอ ของขวัญวันเกิดเป็น หวย3ตัวได้ไหมอ่ะอย่าลืมนะจะครบ30แล้วซื้อเลย3003อ่ะพิมพ์เลย3003ครับตัวจริงหล่อดูดีมากนะอาจารย์ผอมลงเปล่าผอมครับ นะ น้ำหนักลดเยอะเลย รูปนี้เลยค่ะที่อาจารย์เจิมหัวให้แม่หนูเองโอ้ใช่ไหมครับ สำนักอยู่อำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อ่ะ อาจารย์จะให้แคป ออมสินก่อนแล้วกันนะครับ นี่ โอ้ไฟกระพริบแล้วครับอาจารย์ผอมเยอะเลยนะครับ ผอมจริงๆนะครับผอม ใครเคยเห็นตัวจริงอาจารย์แล้วนะครับ อ่ะอันนี้ออมสินนะครับเดี๋ยวอาจารย์ให้แคปรัวๆเลยเพราะว่าไฟมันกระพริบแล้วเดี๋ยวฝนจะดับแล้วนะครับ ถ้าดี 10,500 กว่าคนนะครับ ชิบหายแล้ว03อันนี่ยักสีวางไหนเด้อเนาะ อ่ะออมสินแคปหรือยังครับ แคปหรือยังครับ แคปหรือยัง เอ้าไม่มีใครตอบเลย <laughs> แคปหรือยังครับออมสิน แคปแล้วค่ะ อ่ะโอเคก็ไปชุดเต็มก่อน อ่ะชุดเต็มรัฐบาลไทยครับแคปเลย นะครับซื้ออะไรก็ได้ให้มี1นะครับ16 15 65 12 19 17อันนี้คือชุดเต็มนะครับ615 166 162นะจริงๆอาจารย์ชอบ617อีกตัวหนึ่งนะ จริงๆชอบ617แต่กลัวมันเยอะนะครับก็เลยได้ตัดออกนะครับ แคปหรือยังครับชุดเต็ม ถ้าฝนไม่ตก ไม่ได้พูดนานถ้าไฟไม่ดับไม่ได้พูดนานขนาดนี้นะครับ อาจารย์ก็อยากคุยเล่นกับลูกศิษย์บ้างนะครับเหงา เพราะมันกดดันนะ อ่ะ ชุดเน้นครับ เลขเดียวกันนะแต่ว่าอันนี้ตัดให้เหลือน้อยลง อ่ะแคปหรือยัง อ่ะแคปหรือยัง อ่ะเดี๋ยวธูปปู่ให้แป๊บหนึ่งครับ รออั้นเราอยู่แล้วอ่ะพร้อมเนาะธูปปู่นะครับอ่ะฝากแชร์หน่อยนะใครยังไม่แชร์เด้ออาจารย์จะให้ธูปปู่4 ทุ่มแล้วนะครับ เดี๋ยวทุกคนจะได้ไปนอนกันมันสีดึกนะครับ อาจารย์คิดว่ามันจะออกตัวเดิมหมดเลยนะครับอาจารย์ยังให้61ตัวเดิมแล้วก็03 003นะครับ023นะ ทำไมถึงมี023มันมี0อยู่2ตัวอาจารย์ก็เลยเอา023มาใส่แล้วตัดเล่น03 02 23 00 00เนี่ยติดมาเฉยๆไม่ค่อยออกหรอกนะครับก็เน้นพวกนี้เอาแล้วกันเนี่ย แคปนะครับธูปปู่ใครแคปแล้วบอกว่าธูปปู่ขอบคุณค่ะธูปปู่ขอบคุณครับ กินข้าวให้ตรงเวลานะฮะอยากตรงอยู่ครับบ่เคยกินตรงเลย จิพยายามกินข้าวหลายๆครับบ่อยากจอยนะครับ อ่ะแคปแล้วเนาะธูปปู่เนาะทุกคนเนาะ ก็ทำไมถึงมี023เนี่ยก็คือ0 2ตัวนะครับอาจารย์ก็เลยเอาออกมาก็เลยเป็น02 03 23แล้วก็00นะครับ ส่วนเลขเน้นเราก็เป็นชุดนี้นะครับ61กับ91นี่ตัวเดียวกันอย่าว่าไม่บอกนะ61กับ67ก็ตัวเดียวกันฟัง 61กับ91ตัวเดียวกันทำไมก็6กับหัว61กับ67ก็ตัวเดียวกันทำไมเพราะว่า1กับ7ตัวเดียวกันเป็น67ก็ได้เป็น91ก็ได้นะตัวนี้จำไว้นะอาจารย์บอกแล้วนะอย่าว่าเอ้ยไม่เห็นเลยอ่ะอย่านะครับเนาะ อ่ะขอขมากรรมกันนะครับค่อย มาคุยเล่นคุยหัวกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวฝนตกไฟดับแล้วก็พี่ๆคนไหนง่วงนอนไปนอน